มื้อนี้พามาชมธรรมชาติสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะพี่น้อง ออกมาเฮ็ดกิจกรรมนอกบ้านเนาะค่ะ มากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ ไปชมนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีสุขุสุขคนนะคะเนาะ Give me with the hand.
Sure.
<laughs>
Oh, we stop to eat. <laughs>
No, we eat over there. You are? <laughs>
Yeah, because we need, you know.
มื้อนี้พากันออกมาย่างเล่นเนาะค่ะ แต่ก็สิบ่ได้ย่างไกลดอก พี่น้องอันให้เบิ่งบักอันนั้นไหม แบล็คเบอร์รี่เห็นไหม เต็มอยู่ ก็เอิ้นอิหยังเกาะแม่นบ่ แต่อันบ่ค่อยมักเนาะค่ะ ในมันใหญ่นะคะ Ready?
You wanna go there, huh?
Yeah.
Huh?
อ่ะ
Good.
Darling, we have to
Huh?
No, nobody come to check anyway. สวัสดีผู้ใหญ่นิก
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
สบายดีไหม
สบายดีครับ
สบายดีครับ
<laughs> โอเค มื้อนี้พาอันนั้นมาย่างเล่นไกลๆริมแม่น้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอดีมื้ออื่นมันสิบ่มีแดดเนาะค่ะ มื้อนี้แดดยังน้อยๆก็เลยพากันมาย่างเล่นเบิ่งพ่อใหญ่นิกถือของ เตรียมค่ะ เตรียมมีของมากินนำเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างพากันย่างขึ้นไปเล่นในหั้น มันสิมีอันแม่น้ำเนาะค่ะแถวๆนี้เนาะค่ะ แม่น้ำไล่เนาะค่ะ แล้วก็อันเคยพามาเที่ยวบางเทื่ออยู่เนาะค่ะโดนๆมาเทื่อนึง เดี๋ยวส่งฤดูใบไม้มันเหลืองหลายๆเนาะค่ะสิมาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวย่างนำก้นพญานิกกัน นี่มื้อนี้บอกว่าแดดออกน้อยๆเนาะค่ะ ก็เลยพากันออกมาข้างนอกเนาะค่ะพี่น้อง ในนี่มีปลาได้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ บางเทื่ออันมาย่างอยู่นี่เนาะค่ะปลาตัวบักใหญ่นึงเนาะค่ะอุ้ยอยู่บ้านเฮาสิย่างอยู่บ่มื้อเจ้าวะเดี๋ยวย่างไปนำกันมื้อนี้อันพามาชมธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาธรรมชาติอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะพุ่นพ่อใหญ่นิกอยู่พุ่นล่ะ So
So?
Whatever พ่อใหญ่นิกสิพาขึ้นไปนั่งเล่นทั้งหอคอยเมืองแน่บ่ทันได้ย่างสัมพันธ์นั่งล่ะพ่อใหญ่ก็สงสัยคันมันสิมีแดดบ่เนาะทั้งเทิงคันมีแดดก็สิพากัน เดี๋ยวอันสิพาขึ้นไปเมืองวิวข้างบนนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันบ่ทันแข็งแรงอยู่แต่ว่าอันออกมาย่างเล่นอันสิให้เมืองข้างนอกข้างล่างเมืองก็เฮ็ดหอคอยให้ขึ้นไปชมวิวเนาะค่ะ
But here has no sun, huh?
Have no sun.
No.
Ah,
Just a little bit.
Not much, huh? A lot of bean, darling.
Huh?
Lot of bean. พี่น้องในนี่มันเป็นห้างผึ้งเนาะค่ะ เขาเฮ็ดบ้านให้ผึ้งอยู่เนาะค่ะนั่นเห็นบ่นี่ผึ้งธรรมชาติเนาะค่ะ เขาเฮ็ดบ้านให้ผึ้งอยู่นี่ข้างในผึ้งสิหลายหลายแต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดหยังมันก็บ่เฮ็ดหยังเฮาดอกพ่อใหญ่นิกบอกว่าบ่มีแดดว่าสิออกมาตากแดดกัน แต่คันย่างไปไกลทั้งพู้นอีกนิดหน่อยอาจสิมีแดด เดี๋ยวอันสิพาขึ้นไปเบิ่งวิวข้างบนพี่น้อง Yeah, I coming. เบิ่งเด้ออันย่างนี่นะอันเหนื่อยละเงี้ยวพ่อใหญ่นิกเตรียมของมา นอนอาบแดดพี่น้องเอ้ย คุณสามีเตรียมของอ่ะเย้ have sun.
No, that's sun.
พ่อใหญ่นิกเตรียมอิหยังมาแน่ กีตาร์น้อย อิหยังก็อูอูลูคูเลเล เอา อันนี้คือ แนวกินเนาะค่ะพี่น้องของอาหารหมู่ข่อย วางไว้นี่แหละ แซนด์วิช <laughs> แซนด์วิช กับกล้วย เดี๋ยวอันสิพา เบิ่ง บรรยากาศรอบๆก่อนเนาะ อิหยังก่อนเขาเอิ้นหยัง darling what you call this one here? คิรีอะ
What?
คิรีอ๋อ
Schlieren.
คิรี
So.
อันเบิ่ง
I will start now also if I.
อันเบิ่งน้อยๆนะคะพาเบิ่งน้อยๆ Just one minute นะ not long
Okay.
เดี๋ยวอันพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ น้ำในนี่เป็น น้อยๆเนาะค่ะบ่ได้หลายแล้วก็มันสิไหลไปเชื่อมกันกับแม่น้ำไรน์ทางพู้น เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้เหลืองเนาะ บ่โดนอีกประมาณเดือน เดือนกว่าๆเนาะค่ะ อันสิพามาย่างงามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศวิว100 ล้าน <laughs> วิว100 ล้านแล้วแต่คนมักเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งอันสิพาชมธรรมชาติอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เมื่อกี้พ่อใหญ่นิกเพิ่น ไลฟ์เนาะค่ะเนาะไลฟ์สดอันก็เลยจอดก่อน เดี๋ยวจักหน่อย ก็สินอนอาบแดดกันเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นแดดบ่มีเนาะค่ะ อันสิพาเบิ่งช้าๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้คือคุณสามี สามีฉันเอง พ่อใหญ่นิก รายงานตัวแหน่พ่อใหญ่นิก พาชมเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะ อยู่บ่ไกลจากหม้องอันอยู่ปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขี่รถมาประมาณ15นาที10นาทีก็ฮอดเนาะค่ะ ปลาก็มีเดะในนี่ปลาหลายหลาย บ่เคยมาตกเบ็ดพอเทื่อ ไปพู้น น้ำในนี่หม้องน้อยๆเนาะค่ะสิไหลไปหาพู้นแม่น้ำไรน์ ไหลลงทางใหญ่แม่น้ำไรน์ มื้อหนึ่งแดดออกพี่น้อง สามีเติมน้ำมัน นี่นิกเติมน้ำมัน เดี๋ยวจักหน่อยอันค่อยสิเพิ่นเอาวันนี้เพิ่นมาเล่นนำนี่นิก คืออิหยังเล่ๆอันนี้คือหนังสือพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะหนังสือเล่มแรกของพ่อใหญ่นิกเราเขียน เป็นภาษาอิตาลีเนาะค่ะเขียนเกี่ยวกับอันนั้น อิหยังก็ นักธุรกิจผู้หญิงเนาะค่ะ ข้างหลังก็สิมี รูปพ่อใหญ่นิกกับรูปอัน <laughs> หนังสือเล่มแรกของเรา เพื่อสิแล้วเนาะค่ะ อันคุ้มแล้วคุ้มอีกเนาะค่ะ
Pronto?
เป็นภาษาอิตาลี
Aha. Hm.
พายางเมืองทั้งผีอีกพี่น้องน้อยๆ
Ja.
ดินดิน อยู่นี่มีหม่องย่างหลายหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Gut, gut, ich bin gerade
หม่องย่างหลายแต่ว่าเราบ่ค่อยสบายปานใดเราเลยบ่ค่อยได้ออกมาย่างเนาะค่ะ
Ah, okay.
นี่ ที่ล่ะ
Ich mache jetzt nicht in der Live-Dings. Das Live-Video abgestürzt und habe dann einfach
เอา หันกล้อง มาทางนี้
Sandwich.
เบิ่ง ถึกธรรมชาตินำแน่สวัสดี ค่ะ
Gut, wie geht's?
แดดออกบ่แห้งปานใดเนาะค่ะ แดดออกน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
Mm. Mm. Mm.
มาค่ะพี่น้อง มาเติมพลังกัน
Na, ich
นี่
muss es morgen sagen. Ich habe keine Ahnung, wie lange das geht.
แซนด์วิชแซนด์วิช
Hm? Hm. Morgen schifft es danach, hast du noch Glück gehabt. <laughs>
กินแล้วก็สินอนตากแดดนะคะพี่น้อง
Ja. Aber also ich weiß nicht, wie das Wetter das die Woche wird, aber morgen weiß ich das sicher. Hm. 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 Ja, ich bin da am Rhein, weißt du? Ja, ein bisschen draussen. Ja, ein bisschen Ukulele spielen, Video machen.
แซนด์วิชมี ชีส ผักแล้วก็ไข่ต้ม อัน
Mm.
ขนมอันนี้แซ่บๆขนมปังอันนี้
Mm.
อร่อยมากๆ
Ja, ja, bei mir. Ich habe jetzt das Gerät auch für daheim.
แม่โทรมาเดี๋ยวรับสายแม่ก่อนเด้อค่ะ เมื่อกี้แม่โทรมาเนาะค่ะทางบ้าน อ่ะมาต่อกันค่ะพี่น้องกำลังกินแซ่บๆ แดดเริ่มบดล่ะ แดดเริ่มบดล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยแดดก็มาอีกเนาะค่ะ
Giuseppe, ma io non ho una foto con mia moglie e mio figlio. Tu quale foto fai? Gut?
อืม Very good. มองพี่น้อง อากาศดีดี ถ่าแต่แดดเนาะค่ะถ่าแดดมาก แซ่บหลายแซนด์วิช เดี๋ยวมาไกลกล้องข้อย เดี๋ยวเจ้าก็ว่าพุงใหญ่บ่อยากให้เห็นในวิดีโอ มาเด้อแดด นั่งท่าโดนแล้ว เดี๋ยวจะนอนก็นอนอาบแดดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แซนด์วิชแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วแต่คนมักเลยค่ะ อันมาอยู่เมืองนอกใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องแต่ก่อน อันบ่มักกินแหมแซนด์วิช โอ้ยจักอิหยังกินก็บ่แซ่บ กินข้าวบ้านเรายังแซ่บกว่า โดนไปโดนมาเนาะค่ะพี่น้อง อยู่โดนหลาย ก็เลยกินเป็นพี่น้อง กินต่อก่อน <laughs> ฮัลโหล darling
Hello.
พ่อใหญ่นิกนอนอ่านหนังสือให้ล่ะกีตาร์หน่อยเจ้าคือบ่มาดีดพ่อใหญ่นิกกินหมดแล้วค่ะพี่น้อง กินแซนด์วิชหมดละถ้าแดดแดดแดดบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ย I think sun will not come anymore, darling.
No, huh?
This woman so beautiful.
My cousin.
Oh, your cousin.
Mm.
Ah, yeah, that's why I'm thinking, who is it, this one?
มื้อนี้พ่อใหญ่นิกดีใจเนาะค่ะ เพราะว่าหนังสือเล่มแรกเสร็จ แต่ก็ว่าก็ลงขายได้ ลงเล่มได้โดนแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ลงขายใน Public โดนแล้วเนาะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนั้นเพิ่นก็แบบว่าให้เขาส่งมาบ้านให้นำเนาะค่ะเนาะ แบบเป็นเล่ม เพิ่นขายทางอันนั้นอิหยังเกาะเนาะเขาเอิ้น Amazon Amazon อันนี้เว้ย one second darling.
Yeah.
นี่หนังสือลาวหนังสือเล่มแรกของพ่อใหญ่นิกค่ะ Congratulations นะ คะ
Thank you.
มีเมียคุมข้างหลังนำ
I lost all my hair with this book.
เขียนอยู่3 ปีพี่น้อง เขียนเกี่ยวกับนักธุรกิจของประเทศอิตาลีเนาะคะเนาะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงหมดเลยเนาะค่ะผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนาะค่ะ
ใช่ครับ
คนประเทศอิตาลีใช่ครับ You understand?
อืม
โอเค <laughs> My lovely husband เบิ่งแก้มเพิ่นพี่น้อง I look like a tomato. <laughs>
I cannot stand up, darling.
Don't need to, you can lay down like that. ถ้าแดดเนาะค่ะ แดดบ่มาบ่เทื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ Bye bye. Good night. เจ้า They have bin here, darling. Bin. Don't have, huh? The bin, the bin. เอาสิกลับบ้านกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องนะ <laughs> นอนอาบแดด แดดก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ แดดมีน้อยๆค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเขาบอกว่าแดดบ่ออกก็เลยพากันออกมาข้างนอกก่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กลับบ้านแล้ว พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย